สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo นะครับผมไม่ต้องสงสัยนะว่าวันนี้เราอยู่ในเกมอะไรครับผม eFootball 2024 นั่นเองครับผมระหว่างรอนะระหว่างรอฟีฟ่าภาคใหม่นะครับผมมาแวะเล่น PES หน่อยดีกว่าผมเนี่ยจริงๆแล้วเล่น PES มามากกว่าฟีฟ่าอีกนะตั้งแต่เด็กมาเนี่ยผมเล่น PES น่าจะมากกว่าฟีฟ่าพอสมควรเลยผมมาเล่นฟีฟ่าเนี่ยตอนช่วงที่ PES เปลี่ยนมาเป็น eFootball เนี่ยแหละนะน่าจะประมาณนั้นนะน่าจะช่วงนั้นนะครับแล้วก็เล่น Master League มาตลอดไงแล้วคือภาคใหม่มันมีแต่ออนไลน์ก็เลยแบบไม่ค่อยได้เล่นแล้วระบบก็ทำไม่ค่อยดีแล้วก็อันนี้เพิ่งปรับมาใหม่ภาคใหม่นี่ผมรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ มากๆเลยนะครับผมนั่นแหละก็บอกไว้ก่อนแล้วกันเผื่อใครไม่รู้ว่าผมเนี่ยเป็นแฟน PES ตัวยงเลยนะเล่น PES มาเยอะมากๆเลยนะครับผมแต่สำหรับภาคนี้ครับผมมันก็ยังไม่มีโหมด Master League เหมือนเดิมแหละเนาะก็เป็นออนไลน์แต่ว่าก็เรียกว่าทำระบบ <coughs> มาได้ดีมากกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นดูนะเพราะว่าเรื่องระบบอะไรมันยังมีแบบหน่วงๆนิดนึงนะก็ยังไม่เล่นแล้วกันมาดูแพ็คนักเตะที่เรียกว่าสำหรับมือใหม่กันสำหรับมือใหม่ผมก็เป็นมือใหม่นะเพราะว่าไม่ได้เล่นอันนี้เลยนะครับตั้งแต่ภาค23มาก็ไม่เล่นเลยนะครับมาเริ่มใหม่ในภาค24ก็เดือนนึงแหละก่อนที่ฟีฟ่าภาคใหม่จะมาเนาะ Player of the Month J League ครับผมเป็นอันนี้เป็นแบบอารมณ์เหมือนช่วยผู้เล่นใหม่นะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่โคนามิเขาแบบอยากให้มาช่วยผู้เล่นใหม่หรือเปล่าแบบสายฟรีอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเนี่ยคือเราแค่เล่นกิจกรรมเขาก็สามารถครอบครองนักเตะเหล่านี้ได้แล้วนะครับซึ่งการ์ดชุดนี้เนี่ยมีทั้งหมด11ใบด้วยกัน11 11 11อะไรวะ11 11นักเตะด้วยกันนะครับผมมาจาก J League หมดเลยซึ่งอย่างที่บอกครับผมวิธีการได้เนี่ยหลังจากเราเล่นกิจกรรมของเขามาเนี่ยเราก็จะได้เหรียญบนขวาเห็นไหมเช่นเป็น5ดาว4ดาว3ดาว2ดาวนั่นน่ะคือเราเอามาแล้วก็เอามาแลกตัวนักเตะตามดาวของการ์ดนั้นเลยครับผมอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นซูซูกิ4ดาวเงี้ยผมมีอยู่1เหรียญก็สามารถแลกมาใช้ได้เลยนะครับวันนี้มาเรามารีวิวกันดีกว่าในฐานะที่ผมเป็นผู้เล่นใหม่นะเรื่องของระบบการ์ดต่างๆอาจจะยังไม่รู้เรื่องมากแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง gameplay พวก stat อะไรเนี่ยผมน่าจะโอเคแล้วล่ะเกี่ยวกับ PES เพราะผมเล่นมาเยอะเหมือนกันแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยนะ J League เนี่ยผมไม่ได้ดูเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ผมจะตัดสินทุกอย่างจากพวก stat ค่าพลัง skill นักเตะเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นกลางอยู่พอสมควรนะมาเริ่มที่คนแรกแล้วกันนะผมยูมะ ซูซูกิครับผมกองหน้าจากคาชิมะแอนเลอร์นะรูปเป็นกวางปะไอ้นี่ติดทีมชาติปะผมรู้สึกเหมือนคุ้นๆเหมือนติดทีมชาติชุดล่าสุดนะของญี่ปุ่นเนี่ยซูซูกิเนี่ยไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่าค่าพลัง90เลยนะเป็น poacher นะครับผม poacher ในภาคนี้เนี่ยมันถ้าใครคิดไม่ออกมันจะเป็นอารมณ์เหมือนจริงๆถ้าภาคเก่าๆเนี่ยมันจะมีตำแหน่ง Goal Poacher กับ Fox in the Box นะครับคือหน้าที่มันคล้ายๆกันคือเป็นศูนย์หน้าที่จะอันตรายในกรอบเขตโทษนะซึ่งผมรู้สึกว่าภาคนี้เขาน่าจะรวมกันนะคำว่า Poacher กับไอ้ Fox in the Box เนี่ยก็สรุปคร่าวๆคือเป็นกองหน้าที่จะอันตรายในกรอบเขตโทษนะครับผมจะมีอันตรายมากๆเลยเวลา แบบโยนบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษส่งบอลเข้ากรอบเขตโทษนั่นแหละจุดเด่นของซูซูกิเนี่ยคือเป็นเรียกว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องเลยนะหนึ่งเลยครับผมค่า offensive awareness หรือว่าถ้าพูดภาษาบ้านก็น่าจะเป็นเรื่องการความเข้าใจในเรื่องเกมรุกการยืนตำแหน่งการหาช่องนะครับผมสูงถึง 85 เลยนะครับแล้วก็ค่าจบสกอร์เนี่ยเรียกว่าอย่างที่บอกว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องเนาะจบสกอร์ 85 นะแล้วก็ heading 84 อ่ะเรียกว่ายิงได้ทุกรูปแบบจริงๆนะตัวสูงด้วย 182 เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็พ่วงมาด้วย skill อีกชุดหนึ่งครับก็ตาม stat เลยนะพวกการมงการยิงเนี่ยพ่วงการเรื่องการส่งบอลมาด้วยก็เรียกว่าเป็น หน้าที่ค่อนข้างจะครบเครื่องเลยนะโดยรวมเนี่ยผมถือว่าดีนะสำหรับกองหน้าเริ่มต้นสำหรับบางคนที่แบบทีมยังไม่เก่งเนาะก็โอเคนะ stamina 80 อ่ะ4ดาวนะทำกิจกรรมมาก็แลกได้เลยนะครับผมลืมบอกไปนะข้อเสียของการ์ดชุดนี้คือค่าพลัง 90 เนี่ยคือมันสุดแล้วนะคือมันจะมากไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นนักเตะธรรมดาเนี่ยจะสามารถอัปเกรดอัพเวลได้นะมันอาจจะไม่เริ่มมา 90 หรอกอาจจะเริ่มมาสัก 80 แต่ว่าก็เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เลือกอัพได้ว่าจะให้ไปทางแนวไหนนะครับนั่นแหละก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเหมาะกับผู้เล่นเริ่มใหม่หรือว่าอยากจะลองใช้เอามาเป็นตัวสำรองลงท้ายเกมอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่จะใช้แล้วกันคนต่อมาผมมาโคโตะมิสุตะนะเป็น playmaker จากซานเฟรนเซ่ฮิโรชิมาชื่อทีมไม่อย่างเท่เลยว่ะค่าพลัง 90 นะกลางรุกเรื่อง stat เนี่ยผมถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะเป็นสาย balance ไม่ได้เด่นในสักเรื่องใดสักเรื่องหนึ่งนะเรื่องเกมรุกเนี่ยไม่ได้เร็วจ๋าไม่ได้จ่ายบอลคมจ๋าแต่ว่าเรียกว่าครบเครื่องแล้วกันด้วยความที่เป็น Creative Playmaker เนี่ยการเล่นของมิสุตะก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนตัวคอยเชื่อมเกมน่ะไม่ได้ขึ้นสูงไม่ได้ลงต่ำอะไรขนาดนั้นจะคอย drop จะคอยอยู่ในตำแหน่งที่บอลอยู่มากกว่าแบบคอยมาตัวเป็นตัวประคองคอยปั้นเกมให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกแผนเนี่ยควรจะมีคนที่เป็น Playmaker สักหนึ่งคนนะเอามาคอยสร้างสรรค์เกมนะครับผมแต่ว่าข้อเสียอาจจะเป็นตัวเล็กนิดนึงว่ะสูง 170 เองเล่นกลางอากาศไม่ได้เลยเบียดก็ไม่ได้นะครับผมตัวเล็กมาก skill ก็ไม่ต้องพูดถึงนะเรื่องการจ่ายบอลนั่นแหละการยิงไกลการจ่ายบอล มี dipping shot นะยิงลูกเขาเรียกว่าอะไร dip อะลูกกดลงพื้นอะแม่งยิงทุกแบบเนี่ย dipping shot rising shot เรียกว่าครบอยู่เหมือนกันนะคนนี้เรื่องการจ่ายบอลเรื่องการเตะนี่โอเคเลยคนที่3ผมเรียวยะยามาชิตะแปลว่าอร่อยใช่ป่าวะนั่นมาชิตะ <laughs> อีกหนึ่งกองกลางตัวรุกจากโยโกฮาม่า FC นะครับผมค่าพลัง 88 นะสไตล์การเล่นเนี่ยเป็น hole player นะหรือว่าจริงๆมันไม่ใช่ playmaker นะคือมันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบเมซาร่าเข้าใจไหมคือมันเป็นอารมณ์เหมือนไม่ใช่แบบ ตัวสร้างสรรค์เกมมันจะเป็นเหมือนตัวเป็นปีกมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับเป็นกลางที่เป็นกองกลางที่จะออกข้างมากกว่านะครับ stat ก็ตามนั้นเลยนะเป็นเรียกว่าเป็นนักเตะที่มีความเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็จบสกอร์ดีด้วย 82 นะ ball control ดีเหมือนปีกแหละจริงๆมันไม่เหมือนแบบกลางรุกเลยมันเป็นปีกมั้งเนี่ย แต่จ่ายบอลดีนะ เป็นคนจ่ายบอลดีนะ ส่วนมากปีกเนี่ยจะแบบจ่ายบอลไม่ค่อยดีว่าจะเร็วพลิ้วแต่ว่าจ่ายบอลแย่ แต่นี่คือจ่ายบอลดีนะ Defensive Engagement 70 เลยว่ะ อาจจะเป็นตัวที่แบบไล่บอลได้หรือเปล่า คอยฉกบอลจังหวะที่เผลออะไรเงี้ย skill ก็น้อยนิดนึงเนาะ3ดาวเองนะครับผม มีการส่งบอลจ่ายบอลธรรมดาเนาะ การไล่ track back super sub อาจจะพ่วงเกี่ยวกับเรื่องที่มี stat เกมรับเมื่อกี้นะครับ 164 นะครับผม โคตรตัวเตี้ยเลยเอาจริง <laughs> แต่ก็ไม่แปลกหรอก J League เนาะ J League ก็คนเอเชียมันไม่ได้ตัวสูงอยู่แล้ว อีกหนึ่งกองกลางตัวรุกครับผมยูกิยามาโมโตะกลางรุกจากกัมบะโอซาก้านะครับผม ค่าพลัง 88 เท่ากับคนเมื่อกี้เลยนะ แล้วก็เป็น hole player เหมือนกันด้วย เรียกว่าสไตล์การเล่นคล้ายกันเลย แต่ว่า stat ไม่เหมือนกันเลยว่ะ คนนี้เนี่ยจะออกไปในตำแหน่งเหมือนเป็นกองกลางซะมากกว่านะ ไม่ใช่กลางรุกดูดิ ตำแหน่งคือแบบไม่ได้เร็ว ไม่ได้เร็วนะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบ ball control 85 จ่ายสั้น 89 อ่ะ เนี่ย แล้วพวก skill การแบบ tackle เล่นเกมรับก็ถือว่าเยอะพอสมควรสำหรับตำแหน่งกลางรุกนะ ผมไม่ชัวร์ว่าตำแหน่งของจริงเนี่ยอาจจะเล่นเป็นกองกลางหรือเปล่านะ คนนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน อย่างที่บอกก็ถ้าวัดจากค่าพลังครับผมตำแหน่งกลางรุกอาจจะเป็นกลางรุกที่ค่าพลังไม่ได้เหมาะกับการเล่นกลางรุกเลยจริงๆเหมือนเล่นเป็นตัวเชื่อมเกมซะมากกว่า เป็นสาย balance ดีกว่าค่าพลังเนี่ยดูดิ คือสีเหลืองหมดเลยนะ แทบไม่มีสีแดงเลยนะครับ skill ก็ตามที่ค่าพลังมาเลยนะ พวกการเลี้ยงบอลครองบอลนี่ดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีการจ่ายบอลที่ดีด้วย โดยเฉพาะการจ่ายสั้นนะดีอยู่แล้วคนนี้ คนต่อไปครับผมเรียวกะซาโต้นะครับผมเป็น roaming flank นะเป็นปีกที่เรียกว่าจะ flank อ่ะจะตัดเข้าในนะครับผมปีกขวานะ จากอวิสปาฟุกุโอกะนะครับผม ชื่อทีมแม่งเท่มากเลยอะอวิสปาคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมคิดว่าน่าใช้นะ เป็นปีกที่แบบตัดเข้าในแล้วแบบจบสกอร์ดีอะ speed 86 acceleration 90 นะครับผมเรียกว่าจี๊ดเลยแหละ offensive awareness 85 จบสกอร์ 86 อะ ผมคิดว่าโอเคนะ คนนี้โอเคเลยนะครับผม roaming flank เนี่ย คือตำแหน่งในเกมก็จะมันจะเหมือนตามที่เขียนนี้เลยนะ roaming flank ก็จะเป็นอารมณ์อย่างที่บอกเลยคือจะเป็นปีกที่ตัดเข้าในเอาง่ายๆตัดเข้าในปีกสมัยใหม่เลยครับผม แต่ skill น้อยไปนิดนึง มี 3 skill เอง Rising Shot One Time Shot แล้วก็ One Touch Pass นะครับผมก็อาจจะ skill น้อยไปนิดนึง แต่ว่าเรื่อง stat เนี่ยผมคิดว่าโอเคเลยนะ เอามาใช้เบื้องต้นได้ก่อนเลยนะคนนี้ จบสกอร์ดีอะเร็วจบสกอร์ดีอะเอาง่ายๆไม่ต้องแบบเทคนิคอะไรมากมาย อีกหนึ่งตัวริมเส้นครับผมมาเตอุสซาวิโอนะ เป็นชาวต่างชาติคนแรกหรือเปล่า ใช่ไหมคนแรกเลยครับเป็นชาวบราซิลนะ ที่เหลือไอ้คนก่อนหน้านี้นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับผมจากคาคาชิวะเรโซ เป็นปีกที่เล่นสไตล์แบบ box to box ว่ะไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะในสมัยนี้นะครับก็แต่มันอาจจะเป็นแผนแบบอารมณ์แบบ 3-4-3 งี้ป่ะเป็นแบบ wing back อะไรเงี้ยด้วยความที่เป็น box to box เนี่ยมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แล้วเนาะจะวิ่งเน้นเรื่องค่า physical ความอึดเนี่ยต้องมีนะครับผมซึ่ง stamina มี 79 อาจจะน้อยไปนิดนึงนะ แต่เรื่อง stat เนี่ยถือว่าโอเคเลยมีความเร็วความคล่องตัวนะครับ เร็ว 84 87 อ่ะ แล้วคือเปิดดีด้วย ส่งดี Low pass 84 lob pass 82 คือแบบจ่ายโอเคเลยครับคนนี้ น่าใช้เหมือนกัน น่าใช้เหมือนกัน และ skill มาเต็มครับผม เรื่องการจ่ายบอล เรื่องการเลี้ยงบอลนี่ดีมากนะ แล้วยิงได้ด้วย มี dipping shot ด้วย เอาเรื่องกันนะ มาเทอุส ซาวิโอ คนต่อไปครับผม โคตะ วาตานาเบ้นะครับผม กองกลางตัวรับจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะ ค่าพลัง 90 เนี่ย เป็น box to box นะ คนนี้เรียกว่า box to box จริงๆเลยคนนี้ <laughs> เปิดมาก็แบบ stamina 88 เห็นก่อนเลย box to box อยู่ทั้งเกมชัวร์นะครับผมเร็วด้วยนะครับผมมีความเร็วความคล่องตัวอยู่พอสมควร ball control 92 ว่ะผู้เป็นกลางที่เรียกว่าทักษะโอเคนะ ball control 92 อ่ะ จ่ายสั้น 88 จ่ายไกล 81 แล้วสกัดบอลดีด้วย แล้ว skill ก็มีอยู่พอสมควรก็พวก skill การเอาตัวรอด ทักษะอะไรมีอยู่แล้วนะ เรื่องการจ่ายบอลด้วยนะ จ่ายจังหวะเดียวจ่ายบอลทะลุ ผมว่าเล่น 4-2-3-1 โอเคว่ะคนเนี้ย ถ้าแบบหากลางรับอีกตัวหนึ่งที่แบบรับจ๋าเลยอะแบบรับจ๋าคอยตันให้ แล้วให้วาตานาเบ้เป็นตัวแบบพาบอลขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าโอเคนะครับ เล่นอารมณ์เหมือนเป็นแบบ holding midfield ได้เล่นเป็นแบบตัวโฮบอลก็ได้เพราะทักษะดีอยู่แล้ว การจ่ายบอลก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าดีสุดน่าจะเป็นเล่นคู่กลางดีกว่า กลาง 2 ตัวก็ดีนะครับ 4-2-3-1 3-4-3 อะไรเงี้ย เป็นคู่กลางแล้วมีกลางที่แบบแน่น ๆ ตัวหนึ่งมายืนคู่กันน่าจะดีเนาะ ลงมาเรื่อยๆผมเป็นเรียวฮัตสึเซนะ เป็นแบ็กซ้ายของทางด้านวิเซลโกเบนะครับผมค่าพลัง 90 เป็น Offensive Fullback นะก็เรียกว่าเป็นแบ็กสายลุยแหละ สายบุกนะครับผม พวก stat ปกติของแบ็กนี่ไม่ต้องห่วงแล้วนะ stamina เรื่องความเร็วนี่โอเคอยู่แล้วนะ แต่ว่าสิ่งที่ฮัตสึเซเนี่ยแตกต่างไปคือเรื่องการเตะนะ เปิดบอลดีจัดๆครับผม lob pass 89 เราเล่นลูกนิ่งได้ด้วยฟรีคิก 80 อ่ะ curl 85 บอลปั่นโค้งโค้งนะ แล้วก็รับดีด้วยนะ แบบไม่ได้รุกอย่างเดียวนะ คือรับก็ดีนะคนนี้ โอเคเลยแหละ โอเคเลย แบ็กซ้ายคนนี้นะเนี่ยอย่างที่บอกเรื่องการเตะนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของฮัตสึเซนะ น่าใช้เลยคนนี้เนี่ย knuckle shot weighted pass pinpoint crossing อันนี้คือ skill สำคัญของพวกที่สายชอบเปิดเลยนะ เพราะว่ามันจะเปิดแบบเขาเรียกว่าเปิดโค้งหาหัวผู้เล่นอะปกติเปิดมันจะไม่โค้งใช่แต่ถ้ามีอันเนี้ยมันจะโค้งโค้งหนีกองหลังอะอารมณ์เหมือนนั่นน่ะแบบใครวะของเอเวอร์ตันน่ะเลทันเบนอะไรเงี้ยลูกาดีนน่ะอะไรประมาณเนี้ยผมว่าสไตล์นะคล้ายๆกันนะแบบเติมดีๆ แล้วก็แบบเปิดบอลแม่นๆน่ะผมว่าน่าใช้เหมือนกันนะแบ็กซ้ายคนนี้มาริอุสฮอยบาเทนนะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งชาวต่างชาตินะกองหลังจากอุราวะเรดเป็นชาวนอร์เวย์นะ ไม่รู้ว่าติดทีมชาติหรือเปล่า แต่ไม่รู้ติด Team of the Week ไปแล้ว Team of the Month เป็นสายบิวอัพนะบิวอัพของ PES เนี่ย ของ eFootball เนี่ยมันก็คือการเขาเรียกว่าอะไร ball playing defender แหละ เป็นกองหลังที่เล่นบอลกับเท้าได้ดี แล้วก็แบบคอยเป็นตัวปั้นเกมจากข้างหลังได้นะครับ stat เนี่ยถามว่าโอเคไหมเรื่องการจ่ายบอลผมก็ว่ามันก็เฉยๆนะ 71 73 อ่ะ การส่งบอลก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละ แต่ก็พอได้พอไปได้ แต่ว่าจุดเด่นเนี่ยคือ เรื่องการเล่นเกมรับครับผม defensive awareness เนี่ย 90 มันก็อารมณ์เดียวกันกับเรื่องเกมรุกเลย ก็เป็นเรื่องการอ่านเกม เป็นเรื่อง vision การยืนตำแหน่ง การแบบหาจังหวะเข้าสกัดอะไรเงี้ยสูงถึง 90 ซึ่งเยอะมากๆนะ เยอะมากๆเลยครับผม 90 เยอะมากเลย Contact Physical Contact 88 อ่ะ คือชนหน้าชนได้หมดแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะช้าไปนิดนึงนะ speed 70 เอง แล้วก็ acceleration 66 ครับ ช้าไปนิดนึง แต่แลกมาด้วยการอ่านเกมที่ดีเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะพอจะบวกลบกันได้เนาะ 185 เซนติเมตรอ่ะ ก็ชิวๆบ้างใน J League แต่ที่งงก็ผม stat Pinpoint Crossing มาจากไหนครับ <laughs> มันจะเอาโอกาสจากไหนไปบุกเขาวะ เป็นเซนเตอร์ คือต้องเอาไป build up เกมแบบสุดๆเลยอะแต่เรื่องการจ่ายบอลนี่โอเคอยู่แล้วนะ เป็นหลังที่จ่ายบอลได้ดีคนหนึ่งเลยครับผม อารมณ์แบบเป็นตัว cover ก็ดีนะ เอามาเป็นตัว cover แบบให้มีคนหนึ่งเข้าตัวแรกแล้วให้ไอเนี่ยเป็นสกรีนเข้าตัว 2 น่าจะโอเค เพราะว่าเรื่องการอ่านเกมเนี่ยผมคิดว่าดีแหละสำหรับมือใหม่เนาะ มือใหม่เอามายืนเป็นตัว cover น่าจะดี หาตัวแบบ stopper ดีๆสักตัวหนึ่งยืนคู่กันน่าจะ work อีก1เซนเตอร์แบ็กครับผมโคจิโทริอูมิเนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กจากเซเรโซโอซาก้านะค่าพลัง 89 เป็นบิวอัพเหมือนกับเมื่อกี้เลย ทางด้านฮอยบาเทนนะครับผม แทบจะเป็นคนเดียวกันเลย คือแบบ stat ก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าฮอยบาเทนดูดีกว่านิดนึง เรียกว่าข้อเดียวที่โทริอุมิดีกว่าเนี่ยคือเรื่องความเร็วนั่นเองมีความเร็วที่ดีกว่านิดนึงที่เหลือก็พอๆกันนะ ทางฮอยบาเทนดูดีกว่านิดนึงนะครับ skill นี่ก็จะเน้นไปด้านเกมรับเลย การมงมี blocker นะบล็อกบอลได้ดีนะ เรื่องการเคลียร์กัปตันเป็นกัปตันได้ด้วยนะคนนี้ แต่ถ้าให้เทียบกันผมก็คงเลือกเป็นทางฮอยบาเทนแหละนะ แต่ว่าทางเมื่อกี้เนี่ย4ดาว แต่คนนี้ 3 ดาวนะ ก็น่าจะแลกได้ง่ายกว่า คนสุดท้ายผมในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะ ชื่อแม่งโคตรเท่ครับผมไทอิชิแบนดอนโนซาวะนะตอนแรกผมนึกว่าแบบเป็นแบบลูกครึ่งอะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่นะ เป็นแบบญี่ปุ่นแท้เลยนะครับโนซาวะนะ เป็น Defensive Goalkeeper จาก FC โตเกียวก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ เป็น Defensive Goalkeeper เนี่ยพวกค่าพลังสกิลเนี่ยอาจจะไม่ได้มากอะไรนะ เรียกว่าเป็นโกที่เน้นเกมรับแหละเน้นเอามารับบอลเหมือนแบบ DKR นะครับผม เด่นๆเนี่ยคือเรื่องค่า stat ผู้รักษาประตูถือว่าเป็นสาย balance เลยแหละ คือไม่ได้เด่นอะไรมาก แต่ว่ามี awareness 85 แล้วก็ที่เหลือก็เฉลี่ยกันเนาะผมไม่ชัวร์ว่า GK awareness ในนี้มันส่งผลยังไง เรื่องการยืนตำแหน่งหรือเปล่า หรือว่าเรื่องการแบบหาจังหวะออกมาตัดบอลอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ไม่ได้ทันสังเกตในแมตช์ขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าน่าจะประมาณนั้นเนาะอย่างที่บอกผม skill ไม่ได้มี skill เลยนะ เพราะว่าเป็น Defensive Goalkeeper นะไม่ได้เน้นการออกบอลการจ่ายบอลอะไรนะครับ คือถ้าเป็นพวกเป็น Offensive Goalkeeper เนี่ยอาจจะมีค่าพลังพวกการจ่ายบอลพุ่ง จ่ายบอลเร็วโยนไกลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีพ่วงมานิดนึง แต่ในเมื่อเป็น Defensive ก็ไม่แปลกที่ไม่มีเนาะนั่นแหละครับ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนะแพ็คนี้ครับผมอีกประมาณ 1 เดือนนะ 24 วัน ก่อนจะเปลี่ยนเป็นน่าจะเป็นไม่รู้จะย้ายลีกเป็นของลีกอื่นหรือเปล่านะ แต่ว่านั่นแหละ อีกประมาณ 25 วันนะครับผมก่อนจะเปลี่ยนแพ็คก็ใครที่เล่นใหม่เหมือนผมนะ แล้วแบบไม่ได้สุ่มใครอาจจะมาลองเล่นเป็น J League ก็ได้นะ มีความเป็นเอเชีย ก็จบไปแล้วแล้วกันสำหรับการรีวิวนะครับผม อย่างที่บอกนะความรู้เรื่อง J League ผมไม่ได้ดู J League เลยครับ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์การประเมินค่าพลังต่างๆเนี่ยจะออกมาจากสิ่งที่ผมเห็นเลยเนาะก็น่าจะตรงอยู่พอสมควร น่าจะเป็นกลางอยู่พอสมควรนะครับ ชอบหรือเปล่านะครับผมคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ